สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์สักนิดหนึ่งนะพอดีก็มีคนไข้อายุประมาณ 34-35 นะอายุน้อยมากคือสาวอะดูหน้าตานึกว่าอายุสัก 30 ก็มารักษาเรื่องมีลูกยากว่าเธอมีช็อกโกแลตซีสต์เราก็จำไม่ได้นะครับเพราะเคยติดต่อกันมาก่อนแล้วล่ะก็มีไลน์เข้ามาก็เลยนัดมาเพื่อที่จะประเมิน ค่าใช้จ่ายนะฮะ โดยการที่เธอมีประกัน บริษัทนะพอมาดูประวัติเนี่ยปรากฏว่าเธอเนี่ยมีถุงช็อกโกแลตซีสต์ 6-7 เซนนะข้างซ้ายคือเวลาช็อกโกแลตซีสต์เวลาเราจะผ่าตัดเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะถือขนาดประมาณ4เซนขึ้นไปหรือ3เซนขึ้นไปประมาณนี้นะแล้วก็ต้องมีความต้องการที่จะมีบุตร นะในช่วงนั้นพอดีก็ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดไม่มีความต้องการมีบุตรเนี่ยมันก็ทำได้ถ้ามีอาการที่มันทนไม่ไหว สำหรับอาการปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยคนนี้เนี่ยพอดีต้องการมีบุตรพอดีตอนแรกเราซักเราก็นึกว่าคนไข้ไม่เคยมีบุตรมาก่อนซักไปซักมาปรากฏเธอมีบุตรแล้วปกติคนมีบุตรแล้วเนี่ยไม่ค่อยเป็นนะยกเว้นว่าการมีบุตรแล้วเกินกว่า5ปีอ่ะส่วนใหญ่เราจะเจอเกินกว่า5ปีขึ้นไปส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมาตรวจ10ปี พอถามไปถามมาเธอมีลูกลูกเธออายุ18ปีเธอไปตรวจพบโดยบังเอิญนะเพราะว่า ไปซื้อเขาเรียกว่าไปซื้อแพ็กเกจโปรโมชั่นจากคลินิก เจาะเลือดดูอัลตราซาวด์อะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าพบอัลตราซาวด์เขาดูอัลตราซาวด์หน้าท้องตรวจสเปิร์มสามีปรากฏสามีสเปิร์มดีมากแล้วของเธอนี่ก็ ตรวจเจอช็อกโกแลตซีสต์ก็เลยมาตรวจกับอาจารย์ท่านหนึ่งก็ confirm ว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็เลยส่งมานะเพื่อที่จะ plan ว่าจะผ่าตัดหรือว่ายังไงตอนนี้ก็ ต้องถามความประสงค์คนไข้ก่อนว่าคนไข้ต้องการอะไร ถ้าต้องการมีลูกเนี่ย เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดในการผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์เพราะว่า ช็อกโกแลตซีสต์พอผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมี golden period ประมาณ6เดือนถึง1ปีพอหลังจากนั้นมันจะกลับไปเป็นอีกข้างหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ตรงที่ว่า เวลาผ่าตัด แต่ระหว่างที่ผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดไปใหม่ๆเนี่ยคุณจะต้องถามเลย ว่าเป็นยังไงบ้างการผ่าตัดต้องใช้การผ่าตัดผ่านกล้องเท่านั้นถ้ามีใครบอกว่าผ่าด้วยการเปิดหน้าท้องอะไรประการที่หนึ่งคือมันเป็น ผ่าตัดใหญ่ค่อนข้างจะรุนแรงนะแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ทำกันแล้วล่ะยกเว้นไว้ในที่ที่แบบว่ามันแย่จริงมัน30 บาทอะไรแล้วก็ไม่มี อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องผ่ากันไป แต่การผ่าตัดด้วยมือมันจะเกิดพังผืดค่อนข้างเยอะนะรุนแรง เพราะฉะนั้นคุณจะผ่าตัดผ่านกล้อง แล้วหลังผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยหนึ่งฟื้นตัวไวสองก็คือโอกาสที่จะตั้งครรภ์หลังผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว เพราะฉะนั้นคนไข้ที่จะทำผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยควรจะตรวจเชื้อมาพอดีคนนี้ตรวจเชื้อมา ของแฟนมา ก่อนหน้านั้นจากแพ็กเกจ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการตรวจเชื้อจากแพ็กเกจก็ควรจะตรวจเชื้อ ธรรมดาเพื่อที่จะได้ทราบว่า ไอ้การที่เราจะมีบุตรได้เนี่ยสามีมีเชื้อเป็นยังไงบ้างใช่ไหมถ้าเกิดว่าเชื้อไม่ดี หลังผ่าตัดเราก็เดือน2เดือนเราก็มากระตุ้นไข่ฉีดเชื้อ นะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีข้อบ่งชี้จริงก็ทำเด็กหลอดแก้วไปเลยแล้วก็ขึ้นอยู่ก็บอกเตือนคนไข้ไว้ว่า หลังผ่าตัดต้องสอบถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างว่าภายในอุ้งเชิงกรานที่เราไปผ่าตัดที่เราผ่าตัดให้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันเต็มไปด้วยพังผืดหรือว่ามันเคลื่อนไหวได้ดีทั้งตัวมดลูกทั้งท่อนำไข่ทั้งรังไข่อันนี้จะเป็นตัวที่จะบอกเกี่ยวกับการพยากรณ์โรคที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นถุงช็อกโกแลตอันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องให้ได้ข้อมูลมากที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะครับไม่ใช่ว่าผ่าตัดเสร็จไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเราเองแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงต่อไปด้วยเพราะว่ามันจะ recurrent หรือมันจะกลับมาเป็นซ้ำ ได้ในเวลาไม่นานนักเพราะว่าไปที่บางที่อายุแค่20กว่าเราก็หมอก็ บอกผ่าตัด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 ไปผ่าตัดมาแล้วก็ ไม่ได้บอกเรื่องการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาเป็นอีกแล้วยิ่งผ่าตัดด้วยมือก็จะเป็นแบบพังผืดเต็มไปหมดบางคนสุดท้ายต้องถูกตัดมดลูก นะเพราะว่าแค่คำแนะนำง่ายๆเนี่ยคนไข้ก็ไม่ได้ศึกษาด้วยตัวเองว่าแค่คำแนะนำง่ายๆแบบนี้ เราทำไมเราถึงผิดพลาดไปได้นะครับ